มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคลิปชีวิตของเวียร์ ศุกลวัฒน์พ้นกักตัวปุ๊บทำสิ่งนี้ปั๊บเบลล่าเห็นยัง หลังเดินทางไปออสเตรเลียนะคะ เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องแรกในชีวิตนะคะ ล่าสุดค่ะหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์พ้นกักตัวกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ โดยล่าสุดนะคะ นอกจากจะอัปเดตภาพใหม่ในอินสตาแกรมให้แฟนๆได้หายคิดถึง ยังมีคลิปของเจ้าตัวรับบทคุณพ่อบ้านเดินทางไปช้อปปิ้งที่ห้างในออสเตรเลียออกมาให้เห็นด้วยค่ะ บอกเลยว่าไอเวียแกจัดเต็ม ขนข้าวของวัตถุดิบ การทำอาหาร รวมทั้งของกินกลับไปกักตุนเพียบเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ